กูสลับหูดีกว่าไอ้เหี้ย เนี่ยมันไม่ติดหรอก ต้องเอาอีกหูนึง หูนี่มันสึกก่อนแล้วเหี้ยตีไปมันก็แตกเลยอะแต่หูนี้แบบใหม่กิ๊กเลยไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยรอบที่9คุย เหี้ย กูว่าแล้วกูบอกไอ้ไม่ดีเหี้ยมึงเห็นเชื่อกูเปล่ากูสลับหูปุ๊บที่ตัดติดเลยเหี้ย เอ้ยคุยเหี้ยหูเหี้ยนี่มันก่ำกันก่ำจังวะไอ้เหี้ย ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้เหี้ยให้แม่งไอวีทั้งตัวสิ